วิธีการหาหมวกเฟอร์บี้ฟรีนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเข้า map ที่มีชื่อว่า Amazon's Great Holiday Climb เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อ map ไว้ช่องความคิดเห็นนะครับ โอเคนะครับก็ หลังจากที่คนเข้า map มานะครับก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยหันหลังไปหาเฟอร์บี้ตัวนี้นะครับ ก็ให้เราเนี่ยหาเฟอร์บี้เหมือนเดิมเลยนะสำหรับใครที่ดูคลิปผมเนี่ยก็ มันทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็หาของเหมือนเดิมทั้งหมด10ชิ้นนะ กดคุยแล้วกดโอเคนะ นี่เขาจะให้เราหาเฟอร์บี้ทั้งหมด10ตัวนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยตามหาตามผมได้เลยนะครับ ก็ตัวแรกเนี่ยจะอยู่ข้างบนนี้นะ นี่บนนี้ให้เราโดดขึ้นไปได้เลยนะ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเนี่ยเหยียบปุ่ม2ปุ่มนะ สีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะ ก็ใช้2คนนะในการปีนขึ้นไปนะ ใช้2คนในการเหยียบนะ ที่มี2คนเหยียบปุ่มแล้วเนี่ยมันก็จะเปิดแบบนี้นะ ก็เราเข้าไปเก็บได้เลยนะ ส่วนต่อไปนะครับจะอยู่ในบ้าน2หลังนี้นะ เดี๋ยวผมอยากจะไปพาทุกคนไปซื้อของกันก่อนนะครับต้องใช้ของทั้งหมด3ชิ้นนะ ก็เหมือนเดิมเลยนะ ใช้มะเขือเทศ ใช้ร่ม แล้วก็ใช้ปืนย่อส่วนนะครับ ก็มีแค่นี้แหละ ไม่ต่างจากเดิมมากนะ ก็ซื้อไปเลยนะ ปืนย่อส่วนนะ แล้วก็มะเขือเทศนะครับ แล้วก็ร่มนะ โอเค ตามผมมาได้เลยนะ ชิ้นต่อไปนะครับ จริงๆในนี้มันมีอีก1ชิ้นนะครับ เราจะใช้เลยก็ได้นะ ใช้ปืนย่อส่วนนะครับ ตรงนี้ แล้วกด Q นะครับ แล้วก็เข้าไปเก็บได้เลยนะ ตอนนี้ก็ได้มา2แล้วนะครับ ถ้าใครออกมาทันก็รีตัวเอานะ ก็ปาใส่ประตูไปเลยนะครับ โอเคนะก็ได้แล้วนะ ชิ้นที่3นะครับ ต่อไปชิ้นที่4นะครับ มันอยู่ตรงนี้นะ เห็นต้องใช้2คนในการเหยียบปุ่มนะครับ โอเค เข้าไปเอาเลยนะ ต่อไปนะครับชิ้นที่5นะครับ ชิ้นที่5จะอยู่ในกล่องของขวัญอันนี้นะ ให้ทุกคนเนี่ยเดินไปที่กล่องของขวัญก่อนเลยนะครับ จริงๆเนี่ยมันจะให้เราเหยียบปุ่มเหมือนเดิมเลยนะ ก็สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็แดงเขียวน้ำเงินนะ นี่แดงอยู่นี่ แล้วก็เขียวนะครับ ก็น้ำเงินนะ โอเค ก็เปิดมาแล้วนะครับ ก็ทำไม่ยากนะ เราทำกันมาหลายคลิปเลยนะครับ ของแบบนี้นะ โอเค ได้มา5ชิ้นละ ต่อไปเป็นชิ้นที่6นะครับ สำหรับชิ้นที่6เนี่ยจะอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ ก็ให้คนมาเหยียบปุ่ม2ปุ่มเหมือนเดิมเลยนะครับ ให้คนวิ่งตามผมมาได้เลยนะครับ นี่น่าจะมีคนช่วยเราเหยียบปุ่มอยู่นะ มันจะมีปุ่มตรงนี้แล้วก็ปุ่มตรงโน้นนะครับ โอเคนะ ได้มาละ โอเค ตอนนี้ก็ได้มา6ชิ้นแล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปชิ้นที่7นะครับ ชิ้นที่7เนี่ย เอาที่บ้านหลังนี้ก่อนก็ได้นะ ชิ้นที่7จะอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ ให้เราเนี่ยมาเหยียบปุ่มนะครับ แดง เขียวนะครับ แล้วก็ เป็นน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีเหลืองนะ โอเค เราเข้าไปเก็บได้เลยนะครับ ต่อไปชิ้นที่8นะครับ ชิ้นที่8อยู่ในบ้านหลังนี้นะ ก็ให้เราเหยียบปุ่มสี ม่วงนะครับ ปุ่มสีม่วงเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะ โอเค ต่อไปนะชิ้นที่9นะครับจะอยู่ข้างบนนี้นะครับ ไอ้บอลลูนที่ต้องร่อนตัวลงไปนะ ให้เราใช้ร่มก่อนนะ ก็สำหรับ ใครที่ไม่มีเงินก็มากดตรงนี้ได้นะ หรือไม่ก็ กดบายตรงนี้นะ ใช้ร่มตรงนี้ โอเค ตอนนี้ผมมีอยู่4อันนะครับ มีอยู่8เลยเหรอวะ ให้เราเนี่ยกระโดดขึ้นไปบนนี้นะครับ มาเป็นอันนี้แล้วกัน ไข่มันตกว่ะ แล้วก็กด Q นะครับ แล้วก็ล่อนไปเลยนะ นี่ จริงๆเราใช้สูตรตรงนี้ก็ได้นะ น่าสนใจนะผมว่า กด Q แล้วก็กดล่อนไป ได้ปะ ถึงฮะ เดี๋ยวลองดูดิ ไป น่าสนใจไปสูตร เอ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่มันลอยขึ้นมาได้ไงวะคุณผู้ชม โอเค เปิดแล้วนะ ต่อไปก็ไปเก็บเลยนะ โอเค ตอนนี้ก็9อันแล้วนะครับ ต่อไปอันที่10นะ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยอยู่เนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ มันทำเหมือนเดิมนะ ให้เราเหยียบปุ่มเหมือนเดิมนะครับ มีทั้งหมด4สีนะ โอเคนะ ก็มาเหยียบสีแดงก่อนนะ แดงแล้วก็เขียวนะ แล้วก็เหลืองนะครับ ต่อไปเป็นสีน้ำเงินนะ อยู่ข้างบนนะ โอเคได้มาแล้วนะ พอขึ้นแบบนี้นะให้ทุกคนนะกดไปที่ teleport to NPC ได้เลยนะ ก็ให้เรานำมาคุยกับเฟอร์บี้ตัวนี้นะ แล้วกด claim reward ได้เลยนะ มากด buy นะ โอเคได้มาแล้วเดี๋ยวเราไปดูใน Inventory กันเลยดีกว่านะ Accessory นะครับ นี่ได้มาแล้ว เป็นหมวกแบบนี้เลยนะครับโอเคคลิปก็มีประมาณนี้แหละไปละ